นี่ขอนื้อนังมาหีิคู้ปอเสืิม่มันนี่รูม้าหนมานี่มาช่วยแม่มัช่วยแม่เขาอันนี้ชิดตู้ชิตัวให้หล่าขอกอีหล่ากี่อัเนี่อันนี้ชตู้แม่นี่ยล้วไปกอมึจกกับกอนมงับกอนไม่ตัวให้หล่าของกอง นั่นคนอากหอกงม่คนากหอบกองอืมข้างน้อข้างนี้นีนีรูว่าได้เที่ยวเซโหลทแฟนครับสวัสดีครับทบานีไหมครับีครับขับเซู่อ h a n d s o m You're very handsome ยูไปไปไปโอ๊ยคุณอยากนุนโอ๊ยงาเจ้าไปเอาด่เไัเป็นเดียว Never can you get cigarette lighter out of there for me or a match or something? I have a match. Don't worry. I found a match. You can ินนาบอบทูเฮ้ยรัขอคุาไข่สตูนนะนูเห็นขอาไข่ตี่ึแข็อนเเอพกี่ะที่ไอ้กาบลเดี๋ยวมึงมากรี่นละเดี๋ยว่อยเอาหนีใส่ันนี้ขนมปัง ไปเขากล้องเดี๋ยวว่าเขาไปเขามามันกับจีบไอเดียเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เด้งไอยอยู่พี่จะวมามันได้จ่ายได้ขี่อายไงเด็กน้อยเนะานะวางไปซื้ออันไข่มาละจ้ะซื้อบักเตงโม้เนาะอากาศห้อนนี่ซื้อบักเตงโมมามาปาดถ้าถกันกินแสบๆนี่อากาศมันห้อนพี่น้องมาแล้วการสี่เฮ็ดปราร์ตี้กันเล็กๆน,น,น้อยๆขนาดละจ้ะขอบคุณี๋ยวเอานี่ไปไป่ใส่ขันทีอะ ไม่กินกับน้ำไซซ์โซดามิติไหไม้องพอิติใส่ไอาไว้ ม้วนเส้นนีนาูกนะไแค่รไปังข้งหลังก็เนือดเย็นดียัดีเพิ่งมากินกับยังคนกินกับยังน่าูกไอซ์สตมเลยเจอยกิกับยังนูกเจอน่ะอ้นี้กับบูญแกอ่ะอันนี้ไสนีก่อนจะตั้งหนอกันเดี๋ยวซื้อกลมมาอีกแล้วซื้อกูมากินปลาอนนีก่อต่อ ซีดมากว่ะค่ะนึกแข็งแข็อยู่ได้เอาไว้ออกว่าจะข้าวก่อนเห็มันละลายมันแข็งละลายแล้วก็กินแฟนสาว่าเอาขึ้นกินหลังเย็นเย็นแข็งแข็งสิมันแสบจ้าอันมันเป็นอันอันกุ้งอบไม่จ้ากุ้งอบออสเตรียบริมมันแสบพี่น้องมากินกับอันสลัดที่เป็นซอสนั่นไงอือเนี่ยเนี่ที่เป็นซอสไม่นีเห็นมั้อือไม่กินกับแสบพี่น้องอือแฟนนีมันมาได้ใส่ตู้เย็นไว้ This incense burns very quick. Yeah? You look. Oh. Not much good, is it? But it's okay. What's the name can. Let's can. The The ม้า <Yeah. S 1> ท o m อะไรบป้าทเฮียขันเจีันเน,นเเมีดเป็นมีดแหไปเสริมความรอไปน,นุ่มยันรออือเปไปเสยคงไหเสยคงด้นาน <laughs> าพอห่เ็นสันสินนอจ <laughs> ๊เอนี่ปฏิม,มาไซนเป็นช็อกโกแลตจ้าช็อกโกแลต ใกัไนไอตีไปจ้าไอตี่สวนพู้ออดอเฟนี่สวัสดีครับสวัสดีคัไปชอบปิงมากนะแต่กพก็ันไปนั่นไปนี่ไปง้างตลาดไปนั่นไปนี่ละเล้วเตะเท่ละคือวันก็สื้ออย่างนี้ อันฟาวเดชั่นนี่กบ,บกูบอกแค่เท่ากูเองนะน่รู้ผู้าไม่รู้ม่รู้ผู้าหรอจักพี่นองมาก,กินโคกเชียดตไม่พอดูว่าในผู้ดาไซว่เอาพวกนีทำไมขอดีกว่านเนี่ยนียอันหอหอมพี่น้องหอม Oh, let's try it. What do you think huh? that? No, I'll be all right. Daddy, you want one? Nothing. This one ready to eat. Oh, you Put it in the fridge then. Okay, eat tomorrow. Yeah, yeah. I'm going to go out Oh, wait. I, I need to get him a a มวงให้หน่อยม้ว่ไในเ่เป็นหมักกินข่อยบ่กินรอกป็มัีหลาบกินนี่หละชอบกินก็ได้เท่านี้แหละจ้าจะได้อย่างแม่ก็ได้บอกพวกเจ้าจอยว่าอันนั้นจะดีเมื่อไปแถรเมื่อไปลอยกัวเตีนาเท่านั avocado, ้นแหละจ้าของจิกิ๊กจอกจอกนี่นะเมื BY ่อไปลอยกัวยน่าจอกจอกแกะนี่ก็เป็นคี <diab thumbs in> ้มหนาข่อยนี่ใส่คี้มังหนาอันนี้ขึนบอกเีาไม่ยงามไงบ้า กไกรดจายก็ไหนม่เองไเลยห็นบอกมันเต็มไเดี๋ยวเอามีออกเอาแม่จัดทาอ้วดีแม่สีมาหน<อ>ูมา,มาตองอู้วตัวอ้วนแล้วต้อยากกินมาได้แหรอต้อยากกินกิมได้หรอิ้ดได้ดตัดไตปลาตัวแม่เที่ยวจิ้ได้ตัวม่นนวากินมาได้รอมเก็บไปเห็ดแขวมากินกิ้ได้กินได้ <c ười> ข

โอเคพอกันไม่คิดหนานะจ๊านะฮักสุขุ่สุคนลำลองรวยๆได้จ่ายเด้อ,อเดี๋ยวตุกคนจะไปกินปาร์ตีตอนนล้บปิดต้องแม่เมนุนะ่ะ